สวัสดีค่ะนักเรียน ในคลิปนี้คุณครูนันทยาอัครอารี จะสอนเกี่ยวกับการศึกษาพันธุกรรมของเมนเดลต่อตอนที่ 2 นะคะ โดยคลิปนี้นะคะเราจะเน้นกันที่กฎการแยกค่ะ ส่วนกฎการรวมกลุ่มอย่างอิสระเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ต่อไปนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ว่าเมนเดลมีขั้นตอนอย่างไรนะคะในการศึกษาพันธุกรรมของต้นถั่วลันเตานะคะ แล้วเขาก็ได้เสนอว่าหน่วยที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม ที่สามารถถ่ายทอดได้เนี่ยก็คือยีนค่ะ แล้วลำดับนิวคลีโอไทด์นะคะที่เป็นข้อมูลทางพันธุกรรมเนี่ยก็ควบคุมให้มีลักษณะสีดอกแบบต่างๆนะคะ อันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ คำถามก็คือว่าลำดับนิวคลีโอไทด์เหล่านี้ค่ะจะถูกถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกได้เนี่ยต้องผ่านกระบวนการอะไรคะ พอจะนึกกันออกไหม ค่ะต้องผ่านกระบวนการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะโดยการถ่ายทอดยีนที่อยู่บนโครโมโซมไปกับเซลล์สืบพันธุ์ค่ะเรามาทบทวนพร้อมๆกันนะคะ เมื่อมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะก็จะต้องอาศัยการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสค่ะ อย่างในแม่นะคะโครโมโซม2ชุดเนี่ยก็จะแยกออกจากกันโดยเซลล์สืบพันธุ์แต่ละเซลล์จะได้รับเพียงโครโมโซม1ชุด ในพ่อก็เช่นกันนะคะ และเมื่อเกิดการปฏิสนธินะคะก็จะได้เป็นไซโกตที่มีจำนวนโครโมโซมเท่าเดิม จากนั้นนะคะก็จะมีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์แล้วก็มีการเจริญเติบโตต่อไปค่ะ เราจะเห็นได้นะคะว่ายีนซึ่งอยู่บนโครโมโซมเนี่ยก็สามารถถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปยังรุ่นลูกได้นะคะ เมนเดลนะคะได้ทำการศึกษาพันธุกรรมของต้นถั่วลันเตาค่ะโดยพิจารณาหลายลักษณะเลยนะคะแล้วก็ได้นำมาสรุปออกมาเป็นกฎการแยกแล้วก็กฎการรวมกลุ่มอย่างอิสระค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่กฎการแยกก่อนนะคะ จากการผสมลักษณะเดียวของลักษณะสีกลีบดอกนะคะ ก็พบว่าลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยของรุ่น F2 เนี่ยก็มีค่าประมาณ3ต่อ1นะคะ จากการทดลองตอนนั้นเนี่ยเมนเดลเขาก็ยังไม่ทราบนะคะว่ามีโครโมโซมเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เขาก็ตั้งสมมติฐานว่ามีหน่วยที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมนะคะซึ่งอยู่เป็น2ชุดนะคะและการที่จะเกิดลักษณะดอกสีขาวในรุ่น F2 ได้เนี่ยก็คือหน่วยนั้นนะคะจะต้องมีการแยกออกจากกันค่ะ แล้วก็มีการถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่นะคะมาสู่รุ่น F2 ค่ะ นักเรียนลองพิจารณาจีโนไทป์ของต้นถั่วลันเตาที่เมนเดลศึกษากันดูนะคะ ต้นแม่นะคะเป็นสีม่วงพันธุ์แท้ค่ะ จะมีจีโนไทป์แบบไหนคะ ถูกต้องนะคะ homozygous dominant ค่ะ P ใหญ่ P ใหญ่ แล้วจะสามารถถ่ายทอดยีนผ่านเซลล์สืบพันธุ์ได้รูปแบบไหนบ้างคะ ก็ได้รูปแบบเดียวนะคะ ก็คือ P ใหญ่ค่ะ ส่วนต้นสีขาวพันธุ์แท้นะคะ ก็จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้เป็น P เล็กค่ะ เมื่อเกิดการปฏิสนธินะคะ รุ่นลูกที่ได้เนี่ยก็จะมีดอกสีม่วงทั้งหมดค่ะ ต้นถั่วลันเตาในรุ่น F1 นะคะ จะมีจีโนไทป์เป็น P ใหญ่ P เล็กค่ะ สามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้กี่รูปแบบคะ ถูกต้องนะคะ ได้ 2 รูปแบบค่ะ โดยมีโอกาสจะเป็น P ใหญ่หรือ P เล็กอย่างละครึ่งนะคะ ในสเปิร์มก็เช่นกันนะคะ จะสร้างได้เป็น P ใหญ่หรือ P เล็กค่ะ เมื่อมีการผสมระหว่างรุ่น F1 ด้วยกันเองนะคะ ก็จะเกิดปฏิสนธิแล้วก็เกิดเป็นรุ่น F2 ค่ะ โดยลูกนะคะจะได้รับอัลลีลหนึ่งจากแม่ซึ่งอยู่ในเซลล์ไข่ แล้วก็ได้รับอีกอัลลีลจากพ่อซึ่งอยู่ในสเปิร์มค่ะ ในการปฏิสนธิเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยก็จะรวมกันแบบสุ่มนะคะ ดังนั้นเนี่ยลูกจะได้รับอัลลีลใดจึงเกิดขึ้นแบบสุ่มด้วย ยกตัวอย่างนะคะ อาจจะได้รับอัลลีลเด่นนะคะจากทั้งพ่อแล้วก็แม่ หรืออาจจะได้รับอัลลีล P ใหญ่จากแม่ P เล็กจากพ่อ อีกรูปแบบนะคะ อาจจะมีโอกาสได้รับ P เล็กจากแม่ P ใหญ่จากพ่อ หรือได้รับอัลลีลด้อยจากทั้งพ่อแล้วก็แม่ค่ะ จะเห็นได้นะคะว่ารุ่นลูกเนี่ยมีโอกาสมีจีโนไทป์ได้ 3 รูปแบบนะคะ ก็คือ P ใหญ่ P ใหญ่ P ใหญ่ P เล็ก แล้วก็ P เล็ก P เล็กนะคะ ในอัตราส่วนประมาณ 1 ต่อ 2 ต่อ 1 ค่ะ ส่วนฟีโนไทป์นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นดอกสีม่วง ประมาณอัตราส่วน 3 นะคะ แล้วก็ดอกสีขาวค่ะ อีก 1 ส่วนนะคะ มาถึงจุดสำคัญแล้วนะคะนักเรียน จากการทดลองของเมนเดลนะคะ ก็ได้ข้อสรุปเป็นกฎการแยกนะคะ Law of Segregation ซึ่งมีใจความว่าอัลลีลที่อยู่เป็นคู่กันจะแยกออกจากกันในระหว่างการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ โดยเซลล์สืบพันธุ์แต่ละเซลล์จะมีเพียงอัลลีลใดอัลลีลหนึ่ง เมื่อเกิดการปฏิสนธินะคะ ก็จะเกิดการรวมกันของเซลล์สืบพันธุ์ แล้วก็อัลลีลจะกลับมาเข้าคู่กันค่ะ ในการศึกษาต่อมานะคะ ก็พบว่ายีนเนี่ยอยู่บนโครโมโซมค่ะ แล้วก็สามารถอธิบายได้ว่าการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยก็มีกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สุดท้ายเนี่ยก็จะได้เซลล์สืบพันธุ์ที่มี อัลลีล P ใหญ่หรืออัลลีล P เล็กค่ะ โดยโครโมโซมนะคะจะมีการจำลองตัวเองเป็น2โครมาติด homologous chromosome นะคะก็จะแยกจากกันในระยะไมโอซิส 1 และ sister chromatid นะคะก็จะแยกออกจากกันในระยะไมโอซิส 2 เมื่อสิ้นสุดนะคะจะได้ 4 เซลล์ค่ะ เซลล์สืบพันธุ์แต่ละเซลล์จะได้รับโครโมโซมเพียงชุดเดียว นั่นก็คือมีเพียง1อัลลีลนะคะ ซึ่งก็สอดคล้องนะคะกับ กฎที่เมนเดลได้เสนอเอาไว้ค่ะในเรื่องของกฎการแยก จากที่นักเรียนได้เรียนกฎการแยกไปแล้วนะคะ เรามาลองตรวจสอบความเข้าใจด้วย2คำถามนี้ค่ะ นักเรียนอาจจะลองพิจารณาจากจีโนไทป์ดูนะคะ ข้อแรกนะคะ เพราะเหตุใดถั่วลันเตาในรุ่น F1 จึงไม่ปรากฏต้นที่มีดอกสีขาวคะ นั่นก็เป็นเพราะว่า ได้รับอัลลีลเด่นนะคะ P ใหญ่มาจากต้นแม่ค่ะ ทำให้มีลักษณะเป็นดอกสีม่วง ข้อที่2นะคะ เพราะเหตุใดลักษณะที่ปรากฏในรุ่น F2 จึงแตกต่างจากลักษณะที่ปรากฏในรุ่น F1 ค่ะ ในรุ่น F2 นะคะ จะปรากฏทั้งลักษณะดอกสีม่วง แล้วก็ลักษณะดอกสีขาว 3 ต่อ 1 ค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าในรุ่น F1 นะคะ มีจีโนไทป์เป็น heterozygous P ใหญ่ P เล็กค่ะ จึงทำให้มีโอกาสได้รุ่นลูกนะคะ ที่มีลักษณะดอกสีขาวด้วยค่ะ ในตอนที่เมนเดลศึกษา ลักษณะของถั่วลันเตา แล้วก็นำเสนอเป็นหลักการพื้นฐานของพันธุศาสตร์เนี่ย เขาก็ได้อาศัยความรู้ทางสถิตินะคะ นั่นก็คือความน่าจะเป็นค่ะนำมาใช้วิเคราะห์ข้อมูล ผลจากการผสมพันธุ์ถั่วลันเตาที่ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูโยนเหรียญ1เหรียญนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยอาจจะเป็นหัวหรือก้อยก็ได้ โอกาสที่จะได้นะคะ ก็มีค่าเท่ากัน นั่นก็คือ1ใน2 ลองดูจากโจทย์ตัวอย่างนี้กันนะคะ ถ้าหากว่ามีจีโนไทป์เป็น P ใหญ่ P เล็ก โอกาสที่จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้ P ใหญ่หรือ P เล็กนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากันเป็น1ใน2ค่ะ นั่นก็เพราะว่าอัลลีล P ใหญ่หรือ P เล็กเนี่ยมีโอกาสที่จะแยกเข้าสู่เซลล์สืบพันธุ์เท่าๆกันนะคะ การสร้างเซลล์ไข่แล้วก็สเปิร์มนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เป็นอิสระต่อกันค่ะ เมื่อมีการปฏิสนธิ โอกาสที่ลูกจะมีจีโนไทป์เป็น P ใหญ่ P ใหญ่ ก็จะเป็นไปตามกฎการคูณนะคะ นั่นก็คือ1ส่วน2คูณ1ส่วน2เท่ากับ1ส่วน4ค่ะ P ใหญ่ P ใหญ่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้1ใน4นะคะ P เล็ก P เล็กก็เช่นกันค่ะ ส่วน P ใหญ่ P เล็กนะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นได้2ใน4ค่ะ เราสามารถนำโอกาสที่จะได้ P ใหญ่ P เล็กนะคะ มารวมกันได้ค่ะ ก็เป็นไปตามหลักการบวกนะคะ เนื่องจากเหตุการณ์นี้ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นพร้อมกันได้นะคะ การที่จะได้รูปแบบการปฏิสนธิแบบใดเนี่ยก็จะเกิดได้เพียงรูปแบบเดียวนะคะ ซึ่งการเกิดลูกแต่ละครั้งนะคะ จะได้จีโนไทป์ใดเนี่ยก็จะขึ้นกับความน่าจะเป็นนั่นเองค่ะ ในการอธิบายตอนต้นนะคะ ครูได้แสดงวิธีการผสมพันธุ์2แบบค่ะ แบบแรกนะคะ ก็แสดงได้ดังนี้ค่ะ เราเริ่มจากการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ เมื่อได้เซลล์สืบพันธุ์แล้วนะคะ ก็นำมาผสมพันธุ์กันค่ะ โดยรุ่นลูกนะคะ ก็จะได้รับอัลลีลหนึ่งจากแม่ แล้วก็ได้รับอีกอัลลีลหนึ่งจากพ่อค่ะ ส่วนแบบที่2นะคะ จะใช้ตารางพันเน็ตค่ะ ซึ่งจะช่วยให้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ วิธีการนะคะเราก็เริ่มจากการเขียนเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียไว้ทางด้านข้าง แล้วก็เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ไว้ทางด้านบนนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ในช่องแรกนะคะนำเซลล์สืบพันธุ์นะคะ ของแม่มาผสมกับเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อค่ะ และช่องถัดๆไปก็ทำเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างโจทย์กันนะคะ นักเรียนอาจจะกดหยุดพักนะคะ เพื่อใช้เวลาในการทำค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำกันได้หรือเปล่า โจทย์นี้ไม่ค่อยยากนะคะ ก็มีเพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้ทบทวนความเข้าใจค่ะ จากโจทย์นะคะ เขากำหนดให้เราหาจีโนไทป์แล้วก็ฟีโนไทป์ของรุ่นลูกค่ะ เรามาลองดูกันนะคะ ต้นพ่อนะคะจะมีจีโนไทป์เป็น R ใหญ่ R เล็ก เพราะฉะนั้นก็สามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้2รูปแบบนะคะ ก็คือ R ใหญ่และ R เล็ก ส่วนต้นแม่นะคะที่มีจีโนไทป์เป็น R เล็ก R เล็กนะคะ ก็จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ด้วยรูปแบบเดียวก็คือ R เล็กค่ะ เมื่อนำมาผสมพันธุ์กันนะคะ รุ่น F1 เนี่ยก็มีโอกาสจะมีจีโนไทป์ได้2รูปแบบก็คือ R ใหญ่ R เล็ก และ R เล็ก R เล็กนะคะ อัตราส่วนเป็น1ต่อ1ค่ะ สำหรับฟีโนไทป์นะคะก็มีได้2รูปแบบค่ะ ก็คือเป็นเมล็ดกลมหรือเมล็ดขรุขระนะคะ ในอัตราส่วน1ต่อ1ค่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันนะคะ เป็นโรคทางพันธุกรรมที่มีความสำคัญกับประเทศไทยค่ะ นั่นก็คือโรคทาลัสซีเมียนะคะ ในประเทศไทยนะคะมีผู้ป่วยเป็นโรคนี้มากกว่า 600,000 คนค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีบุคคลที่เป็นพาหะที่สามารถจะถ่ายทอดโรคได้เนี่ยมากกว่า 20 ล้านคนค่ะ โรคโลหิตจางทาลัสซีเมียนะคะ เกิดจาก mutation ที่ทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยมีลักษณะผิดปกติแล้วก็มีจำนวนลดลงค่ะ ผู้ป่วยจะมีอาการซีด ตาเหลือง ตับม้ามโตนะคะ เรามาลองดูโจทย์นี้กันค่ะ สามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ ไปปรึกษาแพทย์ก่อนมีบุตร แล้วก็ตรวจพบว่าทั้งสองเนี่ยเป็นพาหะของโรคทาลัสซีเมียนะคะ โอกาสที่จะมีลูกเป็นโรคทาลัสซีเมียเนี่ยเป็นเท่าใดคะ โรคทาลัสซีเมียนะคะ มีรูปแบบการถ่ายทอดเช่นเดียวกับที่เมนเดลศึกษาค่ะ จะเห็นได้ว่ายีนที่ควบคุมลักษณะก็จะอยู่เป็นคู่ของอัลลีลนะคะ จากจีโนไทป์ของพ่อและแม่ที่เป็น heterozygous เนี่ย สามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้ 2 รูปแบบก็คือ T ใหญ่หรือ T เล็กนะคะ สังเกตนะคะ แต่ละเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยก็จะมีเพียงอัลลีลเดียวของยีนนั้นนะคะ ก็เป็นไปตามกฎการแยกค่ะ โดยลูกนะคะจะได้รับอัลลีล1จากแม่ผ่านทางเซลล์ไข่ อีกอัลลีลจากพ่อผ่านทางสเปิร์มค่ะ เราสามารถคำนวณหาโอกาสที่ลูกจะมีโรคทาลัสซีเมียได้นะคะ จะเห็นได้ว่าลูกจะไม่เป็นโรคนะคะ เมื่อได้รับอัลลีล T ใหญ่ค่ะ โดยมีโอกาส 3 ใน 4 นะคะ แต่ว่าลูกมีโอกาสจะเป็นโรคทาลัสซีเมียเมื่อได้รับอัลลีล T เล็กจากทั้งพ่อแล้วก็แม่นั่นเองค่ะ มีโอกาสเป็น 1 ใน 4 หรือ 25% นะคะ อีกคำถามหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าลูกคนแรกของสามีภรรยาคู่นี้เกิดมาเป็นโรคทาลัสซีเมียแล้วเนี่ย มีคนกล่าวว่าลูกคนถัดไปจะไม่มีโอกาสเป็นโรคแล้วนะคะ นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ เพราะเหตุใดคะ ถ้าพ่อแม่คู่นี้นะคะ มีลูกที่เป็นโรคทาลัสซีเมียไปแล้วนะคะ โอกาสที่ลูกคนต่อไปนะคะ จะเป็นโรคเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ลดลงค่ะ ยังคงมีโอกาสเป็น 25% เท่าเดิมนะคะ ไม่ว่าจะตั้งครรภ์กี่ครั้งก็ตามค่ะ นอกจากโจทย์ที่คุณครูให้ทำแล้วนะคะ นักเรียนอาจจะลองไปฝึกฝนเพิ่มเติมนะคะ ในกิจกรรม 5.1 ในหนังสือเรียนกันค่ะ ลองฝึกทำโจทย์เยอะๆนะคะ เรามาสู่ส่วนสรุปกันแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้กันไปนะคะก็คือกฎการแยกค่ะ กฎการแยกนะคะมีใจความว่าอัลลีลที่อยู่เป็นคู่จะแยกออกจากกันในระหว่างการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ โดยเซลล์สืบพันธุ์แต่ละเซลล์นะคะ จะมีเพียงอัลลีลใดอัลลีลหนึ่ง อย่างในภาพนะคะ ก็จะมีเป็นอัลลีล P ใหญ่หรืออัลลีล P เล็กค่ะ นักเรียนก็อย่าลืมไปทบทวนความรู้เรื่องกฎการแยกกันนะคะ แล้วเราจะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องกฎการรวมกลุ่มอย่างอิสระค่ะ สวัสดีค่ะ